โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ผมกับหลานๆมาทำงานที่นานะครับ มาครบทีมแบบนี้มื้อเที่ยงก็มีฉลองหน่อยครับ รอบแล้วติดใจไก่ย่างที่พี่สาวสั่งมานะครับ รอบนี้ก็เลยสั่งเป็ดย่างมานะครับ ทุกคนสองตัวเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็ดย่างจะอร่อยเหมือนไก่ย่างไหมทางร้านมีเป็ดย่างสองแบบนะครับ
ทาง
มีเป็ดย่างเกลือกับเป็ดย่างทรงเครื่องครับ สั่งมาอย่างละตัวจะบอกว่าได้ตัวใหญ่กว่าที่คิดไปเยอะเลยครับ ระหว่างนี้ก็ให้หลานสาวทำหน้าที่เป็นคนย่างเลยแล้วกันนะครับผมสั่งกับร้านนี้เลยนะครับเขามีทั้งเป็ดย่างและไก่ย่างครับ
ผม
มีแบบย่างทรงเครื่องและแบบเกลือให้เราเลือกด้วยนะครับ ข้าวเม่าทรงเครื่องก็มีนะครับ ระหว่างที่รอเป็ดย่างสุกนะครับ เราก็มากินผลไม้ครับ วันนี้มีสับปะรดให้กินด้วยนะครับ ทุกคนเราเก็บมาจากสวนสดๆเลยนะครับ นอกจากสับปะรดแก้วมังกรก็มีนะครับ หวานฉ่ำอร่อยมากๆครับ ถ้าไม่เชื่อให้ดูที่หน้าตาคนกินได้เลยครับ และตอนนี้เป็ดย่างของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ ส่วนเด็กๆสามคนก็กินข้าวเม่าที่เราสั่งมานะครับ ทุกคน และตอนนี้เป็ดของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ จะบอกว่าน่าทานมากๆครับ ดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วครับว่าหนังกรอบขนาดไหน ตอนนี้เป็ดย่างของเราก็พร้อมทานแล้วเดี๋ยวเรามาต่อด้วยน้ำจิ้มเลยนะครับ น้ำจิ้มเขามีสองรสนะครับ มีซีอิ๊วหวานกับน้ำจิ้มมะขามครับ และตอนนี้ก็ได้เวลากินกันแล้วครับ ทุกคนมาครับมาทานด้วยกันครับ อยากจะบอกว่าหลังจากที่ได้ชิมคำแรกถูกปากถูกใจมากครับ ส่วนน้องๆไม่ต้องพูดถึงครับ แค่ดูหน้าตาก็รู้แล้วครับว่าอร่อยขนาดไหน และตอนนี้ผมกับน้องๆจะขอตัวไปกินกันก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจเป็ดย่างไก่ย่างร้านนี้เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดให้ที่แคปชั่นนะครับ